มาพบกันในคลิปแนวทางหวยมาเลนะครับ ประจำวันอาทิตย์ที่ สิบสอง นะครับ กุมภาพันธ์สัปดาห์นี้เจอกันได้ สอง วันนะครับ ทุกวันพุธและวันอาทิตย์นะครับ สำหรับเมื่อวันพุธที่แล้วเจาะ ห้าแปดแปดห้า นะครับ เมื่อวานผลที่ออก ศูนย์เจ็ดหกสามแปด ศูนย์เจ็ดหกสามแปด นะครับ หกแปดแปดหก นี่เดินดี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ดรอบที่ผ่านมามีแต่หก มีแต่แปด มีแต่แปด มีแต่หก บางครั้งก็มาทั้งหกทั้งแปด เมื่อวานมาทั้งหกทั้งแปดบนล่างเลยนะครับลุ้นกันต่อวันนี้ว่าจะเป็นเช่นไรครับ ส่วนตัววันนี้ผมชอบ สาม ครับ <laughs> เดินสุด สาม รอง หนึ่ง ครับ ท่านใดชอบเลขที่ผมจะวางเชิญนะครับ ถ้าไม่ชอบผ่านแล้วกันครับ เดินสุด สาม ครับ วิ่งวนรุ่นล่าง สาม ครับ อ่า บางครั้งก็รำคาญนะเสียงรถแป๊ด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 มา แต่ก็นึกถึงตอนเป็นเราเป็นวัยรุ่นนะ เราคงด่าตามหลังเหมือนกันนะ <laughs> เราก็คงโดนด่าตามหลังเหมือนกัน หนึ่งสามสองสามสี่สามครับ หนึ่งสามสองสามสี่สาม หนึ่งแปด ขอประทานโทษครับ หนึ่งหก หนึ่งแปด ห้าศูนย์ครับ มัดหนึ่งเข้าไปครับ สามตัวครับ หนึ่งหนึ่งสาม หนึ่งสามสาม หนึ่งสองสาม หนึ่งสี่สาม หนึ่งหนึ่งหก หนึ่งหกหก หนึ่งหนึ่งแปด หนึ่งแปดแปด แล้วก็หนึ่งห้าศูนย์นะครับ ได้แนวนี้ครับสำหรับมาเลยครับ สิบแปดนาฬิกาสามสิบห้านาทีโดยประมาณมาลุ้นผลกันครับ